ถ่ายทางนู้นดิ
บ่เป็นอย่าง
ท่าน อาจจะต้องขอความร่วมมือกับพ่อค้าแม่ขายด้วยผู้มาจับจ่ายใช้สอยด้วยนะครับเพราะว่า
เทศบาลตำบลสูงเนินนะครับ มาตรการเข้มเลยนะครับเข้าตลาดสูงเนินต้องใส่หน้ากากอนามัย 100% นะครับ
ในสถานการณ์ขณะนี้ 22 จังหวัด นะครับที่มีการติดเชื้อ
ต้องใส่หน้ากากใส่แมส 100% นะครับ
เพิ่ม
แล้วมีการสแกนก่อนเข้าตลาดนะครับ
รอผลออกมาเท่านั้นเอง
มีจุด เข้าตลาดนะครับเพราะว่าโรคโควิด -19 นะครับ
แต่ 12 จังหวัดที่มีแล้ว
เริ่ม ระบาดเข้ามาในจังหวัดนครราชสีมาแล้วนะครับ
ตั้งแต่ 1 คน 2 คน 3 คน จนถึง 10 คนก็คือกรุงเทพมหานคร
ดังนั้น เทศบาลตำบลสูงเนินนะครับ ก็เข้มงวดนะครับ
ครับ
กับการเข้าจับจ่ายใช้สอยในตลาดเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับ
และโดยเฉพาะสมุทรสาครเนี่ยเมื่อวานนี้ 400 กว่า
โดยท่านนครกิติบุตรกรนะครับ
427 คนนะครับต่างด้าว
นายกเทศมนตรีตำบลสูงเนินนะครับ จะมีจุดคัดกรองนะครับ
397ในประเทศ 6 อยู่ฐานกักกัน 14 และตอนนี้ 13 จังหวัด 22 จังหวัดนะครับ ที่เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่เดินทางไปที่ สมุทรสาครนะครับและมีการนำนะครับแพร่เชื้อไปยังจังหวัดต่างๆอยู่ในระหว่างการตรวจสอบอยู่นะครับ
เข้าออกตลาดนะครับ มีการตรวจคัดกรองอย่างเข้มงวดนะครับเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับโดยท่านนคร
ว่า ผู้ที่ไปซื้อของที่ตลาด
กิติบุตรนากรนะครับนายกเทศมนตรีตำบลสูงเนินนะครับ
กลางกุ้งที่สมุทรสาครนั้นมีผู้ใดผู้ติดเชื้อบ้าง
ได้ตัดจุดคัดกรองนะครับ ก่อนเข้าตลาด
ก็ขอให้
เทศบาลตำบลสูงเนินนะครับต้องใส่หน้ากากอนามัย 100% นะครับ
ทุกท่านอย่าประมาทนะครับเพราะว่านครราชสีมาเมื่อวานนี้1รายนะครับที่มีการตรวจพบแล้วก็ ยังอยู่ในขั้นตอนที่จะแถลงนะครับว่า เราจะมีมาตรการอย่างไรอีกครั้งหนึ่ง ทุกท่านครับ ถามว่าการระบาดครั้งนี้รุนแรงหรือไม่ มี รองศาสตราจารย์นายแพทย์ท่านหนึ่งได้โพสต์ไว้ว่า ในการแพร่เชื้อครั้งนี้จะรุนแรงกว่าเดิมประมาณ5เท่านะครับ5เท่าก็คือ ครับจากป่วย100ก็จะเป็นป่วย500ต่อวัน ครับนี่อยู่ในสถานการณ์การคาดเดาเพราะว่าจะเป็นการติดเชื้อรุนแรง แล้วก็เป็นนะครับสายพันธุ์ใหม่ด้วยซ้ำไป เหมือนต่างประเทศที่กำลังประสบอยู่ขณะนี้เสียชีวิตค่อนข้างเยอะค่อนข้างมากนะครับขอให้ทุกท่านต้องมีมาตรการในการป้องกันร่วมกันนะครับสวมแมสหน้ากากทุกครั้งนะครับแล้วก็ล้างมือบ่อยๆ Social Distancing สามารถช่วยท่านได้ เจ้าหน้าที่เราจะค่อนข้างจะเข้มข้นและ นะครับละเอียดในการคัดกรองในวันนี้ก็เพื่อที่จะให้ทุกท่านมีความปลอดภัยนะครับพ่อค้าแม่ขายทุกท่าน นะครับถ้าสงสัยจะมีไข้ยังไงก็บอกเจ้าหน้าที่นะครับเดี๋ยวจะไปสแกนให้ถึงแผงเลยนะครับ ก็ถ้าเป็น ดีขึ้นมาแต่ช่วงนี้นะครับ เห็นกันอยู่ทางโซเชียลทางสื่อต่างๆก็ขอให้ฟังการรายงานจากสบค นะครับเป็นข้อมูลจากทางราชการเท่านั้นบางครั้งบางทีการออกข่าวครับเมื่อวานนี้มี